พ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลาน ตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวแล้วสมควรสิอภิเษกได้แล้ว หรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นทองเองยังบ่ทันคิดดอกไปค่ะเสด็จพ่อ
เป็นอย่างลูกที่จังบ่คิด
ว้ายแต่หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
มาห้องแห้งแท้
หม่อมฉันเห็นแบ่งสีม่วงหม่อมฉันก็เลยห้องเพคะ
คิดอีหยังก็ว่าฮะ
หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
คิดว่าได้ดอกเจ้าของยังเด็กน้อยอยู่
เป็นหยังสิคิดบ่ได้เพคะแต่เขียดจะหน้ามันยังมีครูเลยเพคะ
โอ้ยเนาะ
เอาว่าอยู่นี่ปฏิดาคิดหยังพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังไหนเนาะ
คิดว่า
คิดว่าจังไหนพระเจ้าค่ะ
คิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า เลวิตา
มีแต่ว่ากินอย่างเดียว
ไปบ่ถึง
เสด็จพ่อ
อันไหนลูก
ลูกว่ามื้อนี้มีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่นำสะดอกพะยะค่ะ
เป็นอย่างโดนหลาพ่อองค์หญิงเมื่อไหร่ล่ะ
บ่แม่นพะยะค่ะ
อันไหน
มื้อนี้ลูกได้เห็นว่าจุฬาดวงไม้เกิดงามๆอยากให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
คิดว่าเป็นยังไง
เมื่อคืนนี่พระองค์เอ้ยจักสักบ่สักสักเมาเมื่อคืนนี่สักจนไล่รู้ขังนึงเห็นบ่หอยแตบแซบอยู่
ลมมันแห้งไปสั่นละขึ้นดีคืออย่างที่เอามาลอด
เนี่ย
เออ
โอ้
นี่มือสักอันดับหนึ่งเลยนี่
เนี่ย
แมน
แมนเอาแข่งกันบ่กับคนของข่อย
เอานี่ก็สักเป็นบ่
โอ้
น้อยๆเนี่ย
นี่ล่ะ
ผู้ใดเนี่ยน้อยๆเนี่ย
สักเบาผมรู้สักยังไงสักเบาว้ายคนละสัก
ว้าย โอ้ยเนาะ
เอาแบบมันๆนะแบบมันๆแบบมันๆพี่สาวน้องสักพี่สักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาสัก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 
หาสัตว์กันจะไปหาเตะปากคนคือดอกเสด็จพ่อลูกว่าสิขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปแลนเบาแข่งกันอยู่ดอกเวียงดอกวันสะดอกพะยะค่ะ
จักไปเล่นเราติดเลย
พะยะค่ะ
ก็จะน้องอยู่บ่ว่า
ไปพ่อกับแม่กับพ่อวาดอกลูกหลานที่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
โอ้บอกคำดอกพระเจ้าค่ะเดี๋ยวสักได้แล้วก็ถือว่ากันมากพระเจ้าค่ะ
ดีแล้วเอามาล
องค์ยิงไปน้ำพีบอ
พระองค์เพคะ
ฮะ
หม่อมฉันว่าท่านอามาตย์ไปใส่เบิดเพคะ
หายไปแล้วตอนนี้สงสัยไปเก็บวาวบ่
น่าจะไปแลนใหม่เพคะ
แลนวาวแลนวาว
อ๋อแลนวาวบ่เพคะ
ไปเสด็จล่วงหน้าไปแล้วซุ้มหนึ่งพระเจ้าค่ะ
กษัตริย์ตุลาเสด็จพอดีกว่าพะยะค่ะ
ไปสนุกเดือดมันสอนก่อนเด้
เสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่พี่กับพักกันพักผ่อนพระวรกายอย่าออกกันละกายเอาช่วงเวลาต่อจากนี้บัดที่นี่ขออนุญาตเบรกเวลากับพี่น้องสักหน่อยหนึ่งตามคำมั่นสัญญาของผู้จัดงานครับเพิ่นได้ให้สัญญากับพี่น้องไว้ว่าจะมีการแจกทองคำ3 วงใครจะเป็นผู้โชคดี เอามาติดกลางเลยเนาะเอาเป็นว่าถ้าประกาศแล้วไม่มีใครมารับเราจับใหม่โอเควะครับ ประกาศแล้วบ่มารับเนี่ยคือจับไม่เลยนับ3เนาะ เอาขอเสียงหน่อยครับเอาไหม ต่อไปครับ อีหลาอุ๋งอิงสิมอบท่องให้พี่น้องเนี่ย มาลูกมา เนี่ยทองอยู่ในมือเรียบร้อยครับวีบอยแล้วเนาะ สอดเลียด้วยเนี่ย รางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีนะ โดยอุ๋งอิงจะเป็นคนมอบ ดึงขึ้นมาลูก ใบเดียวก่อน เดี๋ยวเสริมรอจากบาทหนึ่ง ไม่ยังเอาแต่กี่คือบ่หยอดเอามา โอ้ลืมเอาหยอดลงไป คนเลคนเล มา ประกาศก็ได้ ผู้โชคดี ชื่อ คุณติ๋วคำดีบุญหมายเลขโทรศัพท์ 0653538094 อยู่ไหม <laughs> ตอบล่วงหน้าเลยไม่อยู่ ไหนครับเอาลงไป คุณติ๋วนะคุณติ๋วหรือคุณติวนี่คำดีบุญ ครั้งที่หนึ่ง คุณติ๋วอยู่ไหมครับ ครั้งที่สอง คุณรุ่นเด้ ยกมือเลยยกมือแล้วก็เดินมาแล้ววิ่งเร็วๆครั้งที่สองครึ่ง ครั้งที่สละสิทธิ์ครับ เอาเขย่าเขย่า คนเลรู้จักไหมคนเล เขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์มา ท่านต่อไปท่าน แรก มาตัวน้อยแท้โน้ไฟแห้งปึกอยู่หันน่ะ คุณสิรินทา บุญเยี่ยวลัง หมายเลข 0838385966 บ้านโพนสวรรค์อยู่ไหม สิรินทา เห็นไฟแวบๆเสื้อขาวมาแล้วโอ้ผู้สาวอีกต่างหากได้อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งจับทองไว้ จ้ะวงหนึ่งลูกวงหนึ่งมาจากบ้านไหนละ มาอีหลามาแต่บ้านไหน โพนสวรรค์เนาะล่ะเนาะผู้โชคดีได้รับแหวนหนึ่งวงดีใจด้วย
คือเว้าดีแท้
ดี เอาวงมวลขึ้นอย่างเนี่ยเอาอีหลามอบวงหนึ่งลูก นี่เป็นของ วันนี้โชคดีมากเลยจากอุ๋งอิ๋งครับหนึ่งวงเอาไปเลยมูลค่าประมาณสักหมูนิ้วนะโอ้บามันจะสวมนิ้ว พอดีมากเลยโอ้สุดยอดดีใจด้วยครับนะท่านต่อไปท่านที่สอง อ่ะจับขึ้นมาครับท่านที่สอง หนึ่งท่านผ่านไปแล้วโชคดีต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ตรงนี้ ขอให้เป็นของท่าน มันเป็นซื้ออุ๋งอิ๋งหมดเนาะคืออ๋อมันเอามา คุณโอเล่ อยู่ไหม หมายเลขโทรศัพท์ 0645402498 คุณโอเล่อยู่ไหมครับ โอเล่อยู่ไหมโอเล่ครั้งที่หนึ่ง ทั้งนานรุ่นแต่ได้ครั้งที่หนึ่งวะนะ อ๋อวิ่งเลยโอ้ผู้บัตรที่นี่เป็นผู้เบา <laughs> ค่อยๆย่างค่อยๆย่างเอาจับไว้ มาแล้วครับคุณโอเล่ไหนอ่ะอ๋อมาทางนี้มาทางนี้ โชคดีมากเลย ครับนี่โปรโมเตอร์ใหญ่ใจสปอร์ตแจกจริงให้จริงครับโอเล่มาจากบ้านไหนครับ
ครับ
อะไรนะ
ยามกาครับ
บ้านยามกามาคุณโชคดีได้แหวนทองคำหนึ่งวงจาก โอ้ยพอเป็นยังเอาลงไป แล้วเราก็โคเลโคเลโอ้โหน้องสวมให้เลยโอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่คือผู้โชคดีครับ ท่านสุดท้ายต่อไปนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี รับรางวัลจากพวกเรา ได้จ้าโอ้ยประพันจับไปได้แท้ ท่านสุดท้ายขอให้โชคดีนะครับขอให้คนที่อยู่ในบริเวณนี้ นานมาแล้วอุ๋งอิ๋งจะมอบแหวนให้กับใคร ซื้อมาจากไหนนอกบัตรนี่ผู้โชคดีได้แก่คุณ อันรยานีหมายเลขโทรศัพท์ 093 763 4836 มา คุณกัลยาณี อยู่ไหม คุณกัลยาณีครั้งที่หนึ่ง ซุ่มนี่มิแต่รุ่นนี่เขาเมื่อเดี๋ยว กัลยาณีครั้งที่สอง เมื่อแล้วพนะ กัลยาณีสองครึ่ง มิดอิงติ่ง พวกน่ะเขาพูดมากแล้วคุณ ตัว กัลยาณี ครั้งที่ หมดสิทธิ์ครับ ท่านต่อไปครับ บัตรศิวา มาแล้วครับผม ผ่านแล้วนะครับผู้โชคดีท่านใหม่ครับผมคุณ ผู้โชคดีคุณปรินดา ผันผ่อนหมายเลขโทรศัพท์ 0862277259 อยู่ไหม นั่นนะซุ่มรุ่นเห็นหนีนี่เร็วเร็วดิ คุณปรินดาอยู่ไหม ปรินดาครั้งที่หนึ่ง ปรินดาครั้งที่สอง ไปกระเบิงอยู่เด้ ปรินดาครั้งที่สามหมดสิทธิ์ครับ ห้วยแหวนวงนี้มาแจกยากแถว สาธุวงต่อไปนี้ขอให้ FC ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้เด้อขอให้โชคดีครับพี่น้องผู้ลุ่นก็ลุ้นลุ่น เอา อีหลาสิให้พี่น้องอยู่ในหนีได้บันนี่ โอ้โห ชื่อ คุณ ขึ้นต้นด้วยหอหีบ คุณแหม่มอยู่ไหมครับคุณแหม่ม อันนี้ก็สิรุ่นแต่เมื่อนี้ลีล่ะ 0908081363 คุณแหม่มอยู่ไหม คุณแหม่มไม่ได้เขียนนามสกุลด้วยคุณแหม่มครั้งที่หนึ่ง <laughs> คุณแหม่มครั้งที่สอง ผมก็พยายาม ไปว่าอายุผู้ชายคือที่ซื้อแหม่มว่ะ คุณแหม่มครั้งที่ ท่านได้ว่าอยู่ คุณแหม่มครั้งที่สามหมดสิทธิ์ครับเราพยายามที่จะทำเวลาครับให้กับพี่น้องได้สนุกสนานกัน
เบิ่งทรงมันสิตกเป็นของอุ๋งอิ๋งนะเบิ่งทรงนี่
ถ้าจับอีกใบนี้ไม่มีใครรับให้อุ๋งอิ๋งเลยนะ อ่ะจกทั้งไต่ขึ้นมาอีละ แต่คนเล่คักๆละเอาละบัตรที่นี่ อีหลาพอจังอ่านบ่ออกแต่บัตรที่นี่ โอ้ยเนาะผู้โชคดี ได้แก่คุณโอ หมายเลข 0981843414 คุณโออยู่ไหม ใส่ คือได้ยินข่าวว่าพุน คุณโอครั้งที่หนึ่ง เห็นไฟแวบๆมาเลยลูก คอยมากก็ได้ปักลาคอยมากก็ได้เห็นแล้วอ๋อ อันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายบอกอ๋อผู้ชายแล้วป่ะ นี่โชคดีนะครับ เขาอยากสวมในเจ้าของน่ะ โอ้ โหขอบคุณมากครับผู้โชคดี3ท่านครบไปเรียบร้อยอ้าวก็ถือว่ามามวลมาสนุกสนานน้ำกันเด้อครับพี่น้องผู้ใดที่พลาดจากการจับรางวัลกับเป็นอย่างครับผมเอาฝากผลงานการแสดงทุก